ยองนะคะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะก็วันนี้กับคลิปของเราก็คลิปใช้แต้มกิจกรรมนะคะในกิจกรรมพี่จงนั่นเองเนาะก็หมดไปแล้วนะคะกับการเก็บแต้มฟาร์มแต้มมาแลกของในร้านค้านะคะแต่ว่าร้านค้าก็ยังอยู่นะคะถึงวันที่8เหรอ นะคะวันที่8นะประมาณนี้นะ ก็รีบๆมากดดีกว่านะคะช่วงนี้ก็ นะเดี๋ยววันที่8ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ก่อนอัปเดตปะน่าจะก่อนอัปเดตแล้วนะคะ คิดว่าก็รีบมาประมาณคือถ้ามันเขียน8เนี่ยถ้าเอา safe นะก็มาสัก7ก่อนมันสักเลยจริงๆมันจะต้องเป็น9ละมั้งมันต้องบวก1มั้งถ้าเป็นของเราอะนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฉันว่า safe ก็-1ไว้ตลอดดีที่สุดนะคะเพื่อความ safe เนาะมันจะไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นชีวิตคนเรา ก็มาลุ้นนะคะเปิดกล่องกับเปิดตัว SSR กันว่าจะได้ตัวอะไรนะคะร่วมยอดไปเลยเนาะไม่ต้องคิดแยกนะคะเรื่องนี้ เอามาลุ้น SP Kido จะมาไหม <laughs> กลัวมากจะได้อะไรอ่ะเราเหลือ SP Kido ตัวเดียวตอนเนี้ยคอลเลกชันเรา นั่นนะ ยูกิอีกแล้วหรอ AI ยูกิอีกแล้วหรอเรื่องนี้ เธอตอนเปิดก็มานะปกติไม่ค่อยมานะหรือว่าช่วงนี้ AI ยูกิมันกำเริบเสบสารเนี่ยมันมาอีกแล้วหรอ ตอนเปิดก็เจอนะเรื่องนี้อ๋อยูกิ งงมากตัวที่3ใน ID นะคะ ก็แลกของที่จำเป็นหมดแล้วนะคะพวกหยกพวกยันนะคะพวกผ้าประกอบพวกกรอบนะก็คือแต้มลดเวอร์เนี่ยมันเปิด2ล้านมันต้องใช้4ล้านนะแต่เรามี3ล้านนะคะก็เปิดเท่าที่มีละกันนะคะเรื่องนี้มาลุ้นว่าจะได้มาดำไหม ได้5ดาวหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะ อุ๊ย4ดาวตัว สั่มอยู่ ก็นะ <laughs> อุ๊ย4ดาว22หรอ มาดำหรอมาดำแรกแล้ว มีไหมอ่ะ รอบที่แล้วเหมือนเราได้เนาะ อุ้ยแต่ก็ได้เศษมาดำตลอดนะ อย่างละหนึ่งก็เก็บหอมรอมริบละกันฉันว่า มาไหม5 ดาวก็ไม่ออก แต่ออกสีดาวมา2อันก็ คุ้มแล้วหรือเปล่า นะจบแตกๆนะคะ รอบนี้ถือว่าไม่หมานเลยกล่อง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็หมานไปแล้วรอบที่แล้วนะคะ กล่องเก็บไม่ครบมากอีก38กล่องอ่ะ เสียใจจัง ไม่ค่อยได้ ขนขวายหาแต้มเท่าไหร่กิจนี้ก็ยอมรับกันตรงๆ <laughs> ว่าปล่อยบูสุดๆนะคะ มันจะมีมินิเกมกดเพลงอีกมั้ง อันนั้นน่าจะได้แต้มอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ไปเล่นนะคะ จนกิจมันหมดแล้ว แต่แรกว่าจะไปเล่นก่อนหมดก็ไม่ได้ไปเล่นนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับร้านค้ากิจกรรมจ้งรอบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้น คิโดกันอีก <laughs> กับเลท หน้านะคะ แล้วก็กิจกรรมของร้านค้าหน้าด้วยเนาะ อ่ะใครเปิด ตัวแลกแต้มได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ หรือว่าเปิดกล่องแล้วเฮงๆก็พูดคุยได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน